สร้างเด็กให้มีระเบียบวินัย พัฒนาคนให้เคารพตนเองและให้เกียรติผู้อื่น ดูแลให้เขารับผิดชอบต่อสังคม โรงเรียนสาธิตยานากาวา โรงเรียนไทยสไตล์ญี่ปุ่น ผสมผสานหลากหลายวัฒนธรรม ทางเลือกใหม่ของเยาวชนไทย จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ ห้องเรียน SMTP เสริมภาษาญี่ปุ่น plus ภาษาอังกฤษ และภาษาที่ 2 ผลสัมฤทธิ์ผลสอบโอเน็ตสูงกว่าระดับชาติทุกสาระวิชา อันดับหนึ่งในโรงเรียนสังกัดสช จังหวัดนครศรีธรรมราช ติดต่อกันเป็นเวลา 5 ปี เปิดห้องเรียนพิเศษ วันเสาร์และอาทิตย์ เรียน 5 สาระวิชาหลัก วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สังคมศึกษา ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาญี่ปุ่น สนุกสนานกับทักษะชีวิตต่างๆ ที่ควรเรียนรู้ตามวัยน้องๆ รับสมัครแล้ววันนี้ ห้องเรียนละ 25 คน นักเรียนต่างจังหวัดสามารถมาพักที่โรงเรียนได้ สนใจโทรสมัครได้ทุกวันที่ 0876991155 Line @yanagawa.th Facebook โรงเรียนสาธิตยานากาวา